มาครับวันนี้ก็จะพามาเรียนรู้เอฟเฟกต์ครับคือลูกค้าเนี่ย หน้าตู้ครับเอฟเฟกต์ออกปกติ แต่ตู้มอนิเตอร์เอฟเฟกต์ไม่ออกครับจะพาไปชมว่าทำยังไงครับเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากใน mix ดิจิตอลนะครับผมครับถ้าเรามีการเร่งผิดเนี่ยมันจะ loop กันครับ loop ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับผมครับโอ้โหครับสั่นทั้งรถโฟ ทั้งรถขาดเป็นขาดพังพังครับถ้าเราปิดไม่ทันครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่อันตรายมากครับผมครับวันนี้ผมจะพาเรียนรู้กับตัว เอ็กซ์ สามสิบสอง ครับว่ามันเปิดเอฟเฟกต์ออกมอนิเตอร์ตรงไหนครับผมครับการเปิดเอฟเฟกต์มอนิเตอร์เนี่ยก็เหมือนกับ mix อนาล็อกของเราเห็นไหมสังเกต mix อนาล็อกแบบตัวใหญ่นะครับแบบตัวใหญ่ครับที่เรา insert เข้ามานะครับจะมีช่องเปิดเอฟเฟกต์อยู่ตรงนั้น ทีนี้ผมจะพาไปชมว่าเราจะเปิดยังไงให้เอฟเฟกต์ออกมอนิเตอร์ไปครับผม อันนี้แกก็ใจรักครับซื้ออย่างเดียวเพิ่มอย่างเดียวโอ้แน่นอนเลยครับดูครับ interface ครับ
เปิดเพลงเนี่ย
เปิดเพลงโอ้สุดยอดเลย
เปิดเพลงกับไมค์ครับ
อลังการเกียรติติดโซเชียลเยอะไปหน่อยครับผมครับตรงนี้ซื้ออย่างเดียว <laughs> เปิดเปิด mix นะครับเราเตยยังมาได้ปะ
มันก็ได้
มาที่การเส้นก็ก็ไม่ยากครับสมมติว่าเขาเอามอนิเตอร์
ครับ
ออกเอฟเฟกต์เราต้องมาเข้าช่องเอฟเฟกต์ครับนี่ช่องเอฟเฟกต์เมื่อกี้ของพ่ออยู่นี่เดอยู่สามกับสี่นะครับเขาเรียกมาสามกับสี่
ครับ ครับ ครับ
กดเข้ามาตรงนี้
ครับ
send
ครับ
เราก็เร่งมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ห้ามเร่ง ถ้าเร่งไม่ได้ loop loop กับ พี เอ ด้วย
ครับ
มันก็เฟิร์สปิดประทางก็คือพังนะครับ
ครับ
มาเรามาลองดูเมื่อกี้เราเปิดเอฟเฟกต์กับช่องสองเนาะ
ครับ
เปิดดู อันนี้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 ดังเอฟเฟกต์กันเนี่ยบอแมนบอแมนดังอันนั้นครับวันนี้เขาให้เปิด ในช่องมอนิเตอร์
ฮันเน่เนียนไปชวนเพื่อนซะละ คุยกับเราก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาว เก้าจัง อะไรอ่ะ หมดเรี่ยวแรงก็รัง
ออกแล้วไปนะครับกระดอกกระดอกเขาต้องเร่งเขาต้องเร่งตัวนี้ master นำค่อยออกไอ้พร้อม
โอเคครับ
ครับ
เพื่อที่ พอเบิ่งตรงมิเตอร์บ่ต้องบ่ต้องการลองลองเปิดถึง
จะลองเปิดเบิ้ง
พี เอ แล้วก็นั่นนำด้วยครับ
ครับได้ได้เปิดเปิดอะไรครับ
มันมันที่ กวนกันบ่
เปิดอะไรครับเปิดอะไร เอฟเฟกต์จัด เล่นกันเดี๋ยวกับเพราะเอฟเฟกต์ก็ต้องเร่งหลายครับเร่ง
ครับ
เร่งเร่งแค่นี้มันก็เยอะแล้วครับถ้าเร่งหลายเนี่ยเวลาเขาเปิดพี่มามันมันนี่ล่นนะพี่พ่อมครับเสียงเอฟเฟกต์อันนี้ครับอันนี้ครับ
ครับครับ
horn
เออครับ
เบส
คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้โอ้ละนอ
นี่อันนี้อันนี้คือพี่เอ
อันนี้เมนเมนของ
แม่ครับของแม่ครับของพี่เอ ที่นี่เขาให้มาเอฟเฟกต์มอนิเตอร์เขาป่ะเนี่ย เอฟเฟกต์มอนิเตอร์เขาต้องเร่งในพี่พร้อมนะครับเร่งมันออกมอนิเตอร์ก่อน
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟห้อยฝนมันตกกอดวอดฟ้าห้อยฝนมันตกตกแห้งแห้งบักแดงเป็นหน่วยตกหุยหุยบักคุยเป็นหวีโอ้
อันนี้ผมมีเอฟเฟกต์ดิ เข้าเดียวก็ครับเนี่ย เอฟเฟกต์มอนิเตอร์
ละนอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
เฟกต์มอนิเตอร์
พวกพวกนี้นี่เร่งใส่โตมันบ่ได้เลยมันลูบเลยแม่นบ่ครับฟัง
อยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศก
อะไรครับแม่ครับเร่งไม่ได้ครับเร่งไม่ได้คือ
ขวามือเมื่อกี้นี่ โอเคครับ
ถ้าเร่งปุ๊บมันก็ loop มามอนิเตอร์พร้อม
อ่าครับ
loop พี่เอ loop ไป loop มาเงี้ย
ครับครับ
บุดกันที่ไหนแหละครับเจ้าปิดเคียงมาทันกันเรียบร้อยอ่ะ
ครับวืบโอ้ยว้าวว้าวว้าวครับ
วายทางคันเลยแหละครับทางคันเลย
จังว่าสาวสำน้อยสุขจะได้ค่อยโจมาเต้าคิดว่าเดจะหัวใจปวดร้าวปวดร้าวให้ปวดร้าวปวดร้าวจากว่าเจ้านั้นไปอยู่ไสไปบังไฟด้วยกันคิดฮอดอายยังอำพอคิดฮอดเจ้าอายยังอำพอคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า
ลองลองลอง เอฟเฟกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับถ้าถ้าเปิดได้เป็นเนี่ยมีสิทธิ์ loop แน่นอนครับแล้วก็ เอ็กซ์ สามสิบสอง เนี่ยหรือ mix ดิจิตอลเนี่ย แต่รุ่นจะไม่เหมือนกันครับแต่รุ่นเนี่ยคนละโลกเลยนะครับการเปิดเอฟเฟกการ insert เนี่ยคนละมุงละแบบกันโอ้โหถือว่าเป็นงานที่ยากระดับการ mix เสียงป่ะไปดูคันนี้ก็คร่าวว่ามีอะไรบ้างคันนี้ก็ทำมาจากปีแล้วก็เพราะ
อ่า เพิ่งขึ้นรถกับอาจารย์เนี่ยก็ประมาณห้าปีมั้ง
ห้าปี <laughs> ดูครับดูความโหดมาดูข้างหน้าครับว่าโหดขนาดไหนครับผมครับตอนแรกก็มีแค่นี้แหละครับผมมีแค่นี้ทีนี้เห็นรถแห่ฮอนแต่งเยอะครับดูครับ <laughs> เอาง่าย
ลูกศิษย์ได้
เดี๋ยวนี้ตอนนี้ลำโพงแทบไม่ขาดเลยใช่ไหมแต่ก่อนลำโพงขาดเดี๋ยวนี้
กล้าขาดเดี๋ยวนี้บ่ขาดแล้วครับ
มี มีนี่ไม่ขาดเลยเห็นไหมครับฮอนช่วยแก้ได้ครับผมครับเออจะประมาณนี้สำหรับการทำเอฟเฟกต์ครับก็ประมาณนั้นก็นำเทคนิคไปใช้ได้นะครับผม